ค่ะสวัสดีลูกค้าและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เซตนี้มีทั้งหมด 7 เล่มนะคะ เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กแหนบและเหล็ก SUP 9 นะคะ เหล็ก SUP 9 คือเหล็กที่ใช้ทำแหนบรถค่ะลูกค้า มาเริ่มกันเลยนะคะ เล่มที่ 1 เล่มที่ 1 เป็น แลมโบ้นะคะ หรือปังตอ 9 นิ้วนะคะ ขนาดใบยาว 9 นิ้ว ความกว้าง 2.4 นิ้ว สันหนา 6.5 มิลนะคะ ตัวด้าม 5.3 นิ้ว เป็นด้ามไม้ประดู่ฉลุลาย มาพร้อมกับซอง PVC นะคะลูกค้า ค่ะเซตนี้ราคา 890 บาทรวมส่งนะคะ รับประกันความคมของใบมีดนะคะ งานเซตนี้จะมีฝัก PVC ให้ทุกเล่มนะคะ มาพร้อมกับฝัก PVC ทุกเล่มนะคะ ลูกค้า ค่ะ เล่มที่2นะคะ เป็นแลมโบ้ความยาว 11 นิ้วนะคะ ลูกค้า ความกว้าง 2.4 นิ้ว สันหนา 6 มิล ตัวด้าม 5.5 นิ้วนะคะ เป็นด้ามไม้ประดู่ฉลุลายนะคะ มาพร้อมกับฝัก PVC นะคะ ลูกค้า ค่ะ ราคาเล่มนี้อยู่ที่ 990 บาทรวมส่งนะคะ ค่ะ เล่มที่3นะคะ เป็นแลมโบ้ใบลงลายนะคะ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ 12 นิ้ว ความกว้าง 2.5 นิ้ว สันหนา 6 มิลนะคะ ตัวด้าม 5.6 นิ้ว เป็นด้ามไม้พยุงนะคะ มาพร้อมกับฝัก PVC นะคะ ราคา 1,390 บาทรวมส่งค่ะ ค่ะ เล่มที่4นะคะ เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็ก SUP 9 นะคะ เล่มที่ 3 กับเล่มที่ 4 ความยาวของใบมีดเล่มที่ 4 อยู่ที่ 13.1 นิ้ว ความกว้าง 2.3 นิ้วนะคะ สันหนา 6 มิล ตัวด้ามไม้พยุงความยาว 5.6 นิ้วนะคะ ค่ะ เล่มนี้มาพร้อมกับซอง PVC ราคา 1,390 บาทรวมส่งค่ะ ค่ะ เล่มที่ 5 นะคะ เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กแหนบนะคะ ลูกค้า ความยาวของใบมีดอยู่ที่ 13.1 นิ้ว ความกว้าง 2.2 นิ้ว สันหนา 6 มิล ตัวด้ามไม้ประดู่ลมไฟฉลุลายนะคะ ลูกค้า ค่ะ รับประกันความคมของใบมีดทุกเล่มนะคะ มาพร้อมกับฝักมีด PVC เหมือนกันนะคะ ราคา 1,190 บาทรวมส่งนะคะ เล่มที่ 5 ค่ะ เล่มที่ 6 นะคะ ความยาวของใบมีด 13.1 นิ้ว ความกว้าง 2.2 นิ้ว สันหนา 6 มิล ตัวด้าม 5.6 นิ้ว เป็นด้ามไม้ประดู่ลมไฟนะคะ ฉลุลาย ค่ะ เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กแหนบ 10 ล้อนะคะ ลูกค้า ค่ะ มาพร้อมกับซอง PVC เหมือนกันค่ะ ราคา 1,190 บาทรวมส่ง ค่ะ เล่มที่ 7 นะคะ ความยาวของใบมีด 13.1 นิ้ว ความกว้าง 2.2 นิ้ว สันหนา 6 มิล ตัวด้ามไม้พยุงความยาว 5.6 นิ้วนะคะ มาพร้อมกับซอง PVC เหมือนกันนะคะ ตัวอย่างซองจะแบบนี้ค่ะ ตัวอย่างซอง มีซองให้ทุกเล่มเลยนะคะ ลูกค้า เล่มนี้ 1,190 บาทรวมส่งนะคะ ค่ะ จะมีซองให้แบบนี้ทุกเล่มเลยนะคะ 1,190 บาทรวมส่ง มีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม 100 บาททุกเล่มนะคะ รับประกันความคมของใบมีดทุกเล่ม สินค้าร้านเรามีประกันใบมีด 20 วันนะคะ รับเคลม 1 ครั้งเท่านั้นนะคะ สนใจเล่มไหนแอดไลน์ตามเบอร์โทรด้านหน้าได้เลยค่ะ อันนี้เป็นมีดพกนะคะ มีดพก มีดพกสั้นนะคะ ขนาดใบยาวอยู่ที่ 3 นิ้วนะคะ ลูกค้า มาพร้อมกับซอง PVC นะคะ ขนาดใบยาวอยู่ที่ 3.5 นิ้วนะคะ ลูกค้า มีดพกมาพร้อมกับซองหนัง PVC ค่ะทั้งสองเล่มเลยนะคะ ลูกค้า ใบยาว 3.5 นิ้ว กว้างอยู่ที่ ความกว้างอยู่ที่ 1.4 นิ้วนะคะ ลูกค้า สันหนา 5-6 มิลนะคะ อันนี้ราคา 690 บาทรวมส่งนะคะ ทั้งสองเล่มเลยนะคะ 690 บาทรวมส่ง ค่ะสนใจเล่มไหนแคปหน้าจอแอดไลน์ได้เลยนะคะ เนี่ยทั้งสองเล่มนี้ราคา 690 บาทรวมส่งนะคะ พิเศษเลยนะคะ อันนี้ปกติราคา 790 บาทรวมส่งนะคะ พร้อมฝัก ค่ะสนใจเล่มไหนแอดไลน์ได้เลย